ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Ranger Gamer Channel นะครับผมวันนี้นะครับหลังจากที่เราสัญญากับคนดูไว้ว่าถ้าคลิป ที่เรากลับมาลงคลิปถึงสิบสองวิวนะครับเราจะ ทำการเปิดคอนเทนต์ใหม่นะครับวันนี้เรากลับมากับคอนเทนต์ใหม่อีกแล้วนะครับทุกคนวู้ฮู้เรากลับมากับคอนเทนต์ออกกำลังกายลดอ้วนกันนะครับผู้คนวันนี้นะครับเรากลับมาแล้วนะครับกับซีรีส์ใหม่ของเราอีกแล้วเช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาทำการวิ่ง
Okay.
ทั้งวิ่งนะครับ วันนี้เราจะมาวิ่งทั้งหมด สี่รอบนะครับในระยะทางจาก บริเวณ ด้านหลังด้านหลังผมตรงนี้นะทุกคนก็คือทางเข้าหมู่บ้านตรงนี้ไปถึง จุดบริเวณตรงนู้นเลยนะครับทุกคนเห็นไหม ให้ดูนู่นเลยบ้านตรงนู้นไปอีกนะตามเส้นทางนี้เลยนะเราจะวิ่งทั้งหมดสี่รอบวันนี้ นะครับทุกคนนะครับผมนะครับเป็น อี พี อี พี แรกนะครับวันนี้นะครับที่เราจะมาทำการวิ่งกันนะครับ แปลว่าเราจะเปิดคอนเทนต์ใน อี พี แรกนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าผมจะทำยังไงต่อนะทุกคนเดี๋ยวผมจะ เริ่มวิ่งกันเลยนะครับเราจะจับเวลาด้วยนาฬิกาเครื่องนี้นะครับผมโอเคเราไปดูกันต่อเลยไปทุกคนไป
เริ่มวิ่งกันเลยไปไปรอบแรกนะทุกคนนะ ตอนนี้ผมจะมาแล้วทุกคนนะครับผมวิ่งต่อครับ ผมมาแล้วทุกคน ก็คือมีหมาแล้วเลยไม่กล้าวิ่งนะทุกคนโอเคเราวิ่งครับ โอเครอบรอบรอบที่สองแล้วทุกคนโอเครอบสองแล้ว มีหมาแล้วผมเลยจะไม่กล้าวิ่งเท่าไหร่นะก็เลยแบบผู้เล่นที่แบบ ไปวิ่งต่อ รอบที่สองทุกคนไป ทุกคนหมาวิ่งตามมาแล้วทุกคนเออ ไปลุกเข้าไปเข้าไปไปเราวิ่งต่อรอบสองนะทุกคนไป กดไลค์กดกดติดตามด้วยนะทุกคนกดไลค์เป็นใจให้ด้วยนะไปเร็ว โอเคครับทุกคนตอนที่สองครับ ตอนนี้คือแบบ คือไม่ได้ออกกำลังกายนานนะทุกคนก็มีร่างกายอ่อนล้าบ้างนะทุกคน อีกอีกสองรอบไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะ ทุกคน เพื่อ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 เป็นกำลังใจนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามมาเยอะๆนะครับทุกคน อยากจะทำอะไรก็กดติดตามมา เราจะไปให้ถึงจุดหมายที่เราตั้งไว้นะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคนนะ ไปลุยกันต่อครับทุกคนไป วิ่งไปจอดแล้ว นี่ผมรู้สึกว่าผมวิ่งช้าลงนะว่า โอเค แค่ห้านาทีแล้วครับทุกคนตอนนี้คือแบบ เริ่มมีอาการแล้วนะว่าหนึ่งเลยก็คือไม่ได้ออกกำลังกายมาก่อนที่เราจะมาทำคอนเทนต์นี้นะครับทุกคน คือไม่ได้คิดมาเลยว่า เราจะ มาวิ่งอย่างนี้นะทุกคน คือตอนนี้คือขาผมเริ่มมีเริ่มเจ็บแล้วนะนะทุกคน โอเคนะทุกคนนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกดติดตามให้ด้วยนะเพื่อให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับทุกคน คือใน อี พี นี้ก็ ถือว่าล้มเหลว นะครับ ในการที่เรามาทำแต่ว่าเราไม่ถึงเป้าหมายของเรานะครับที่จริงเป้าหมายผมคิดว่าผมจะ ทำแค่สองรอบพอนะคือ คือวันนี้คือมาถ่ายนี่ก็คือแบบรู้สึกมีการตัวเองเหมือนกันครับว่า ขานี่คือแบบ เริ่มมีอาการแล้วขาตอนนี้นะทุกคน นะ เดี๋ยวใน อี พี หน้าเดี๋ยวผมจะ มาทำให้ถึงมาทำให้ตรงนี้นะครับก็นี่เป็น อี พี แรกเนาะก็อย่าว่ากันนะทุกคนว่าคือวันนี้คือผมเริ่มมีอาการเจ็บแล้วนะครับ ก็ถ้าคุณต่อไปก็โออาจจะไม่ไหวเนาะนะโอเค ตอนนี้ เวลาก็เท่าไหร่ไม่รู้นะ นะทุกคนเดี๋ยว ถ้าคลิปนี้ลงไปคลิปนี้จะเป็น อี พี แรกนะครับซึ่งเราทำไม่สำเร็จคือเราเฟลนะครับทุกคนนะคือผมเริ่มมีอาการแบบเจ็บขาแล้วนะครับก็เลยทำให้วิ่งต่อไม่ได้ซึ่งระยะทางมันก็ค่อนข้างไกลเหมือนกันนะทุกคนดูดิ นู่น นู่นเส้นทาง นะทุกคนก็ โอเคครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อไป ด้วยนะครับทุกคนคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะ ทำให้สุดกว่านี้นะทุกคนคือวันนี้ก็คือแบบ รู้สึกมีการเจ็บนะครับทุกคนก็เดี๋ยวทำแค่นี้นะครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับผมด้วยนะทุกคนแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ เจอทางตันครับทุกคน ทุกคนเห็นไหม จะวิ่งไปเจอทางตันนะทุกคน เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเส้นทางวิ่งใหม่นะครับทุกคนโอเค เรากลับไปที่เดิมก่อนโอเคไป